สวัสดีครับ พบกับธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ วันนี้มาฉากแปลกใหม่สีเขียว สวยงามตระการตา ไม่ว่าไปนั่งที่ไหนก็พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องธรรมะกันได้ครับ ประเด็นวันนี้ที่อยากจะแลกเปลี่ยนพูดคุยเนี่ยอยากจะย้ำว่ากิเลสไม่ใช่ปัญหาของการที่จะเดินไปสู่เส้นทางการหลุดพ้น อันนี้พูดจริงนะครับ ไม่ได้พูดเอาเอง แต่พูดตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ พระองค์ท่านสอนว่าสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อนิจจังทุกขังอนัตตา สรรพสิ่งเปลี่ยนแปลงตั้งคงทนอยู่ไม่ได้ ไปสู่รูปใหม่ ดังนั้นกิเลสก็ต้องอยู่ภายใต้กฎนี้เหมือนกันครับ ไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูว่า แล้วกิเลสที่แท้จริงมันคืออะไร แล้วทำไมผมถึงกล้าพูดว่ามันไม่ได้เป็นเหตุหรืออุปสรรคในการที่จะหลุดพ้นหากเราตั้งจิตมุ่งมั่นในการที่จะเจริญภาวนาเพื่อการไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป เวลาเราพูดถึงกิเลสคืออะไรครับโลภโกรธหลง เห็นไหมครับ ที่เรามาดูว่าเวลาเราโกรธเราโลภหรือเราหลงเนี่ยมันมาจากอะไร มันก็มาจากตาหูจมูกลิ้นกาย ไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียง เย็นร้อนอ่อนแข็ง และใจเมื่อนึกไปถึงอดีตและอนาคต ความโลภความโกรธความหลง มันจึงเป็นสิ่งชั่วคราว ที่เกิดขึ้นเมื่อเราไปปะทะกับรูปรสกลิ่นเสียง หรือไปคิดถึงอดีต จินตนาการถึงอนาคต และทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นนะครับ เวลาจะเกิดเป็นกิเลสขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีคำว่าตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้อง ไอ้ตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่าอุปทาน อุปทานว่าเราเป็นเรา ทั้งที่พระพุทธเจ้าสอนว่าเราไม่ได้เป็นเรา เราเป็นเพียงแค่องค์ประกอบทางธรรมชาติ ที่ขันธ์ห้ามาประกอบกัน ขันธ์ห้ามาประกอบกันก็คือสภาพของร่างกาย ดินน้ำลมไฟ หรือถ้าผมอธิบายยืดยาวออกไป นั่นก็คือเราเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าเราคืออะตอมมีอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนมารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นธาตุมารวมกันก็กลายเป็นเซลล์เป็นเนื้อเยื่อเป็นเนื้อหนังมังสา ส่วนขันธ์อีกสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันจะเกิดขึ้นภายใต้อุปทานเมื่อจิตมาสันดาปกับร่างกาย หรือธาตุดินน้ำลมไฟตามที่เราว่าเนี่ยครับ แต่จิตที่มาสันดาปนี่เลยครับ จิตมันก็อยู่ของมันเฉยๆ เพียงแต่กระบวนการทางความคิดที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากการทำงานของจิต เป็นธรรมชาติของจิตเรียกว่าขันธ์สี่นะ เช่นว่า เราเห็นอะไรปั๊บ เราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า รู้สึกตามมาว่าชอบไม่ชอบหรือเฉยๆและเราจะจำไว้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะคิดปรุงแต่ง ในสิ่งที่เราได้เห็นเราได้สัมผัสเราได้รู้สึกว่าเราชอบไม่ชอบหรือเฉยๆแล้วก็จำมันไว้เนี่ยปรุงแต่ง ยังไงก็ปรุงแต่ง ว่า เฮ้ยมันมีเราเว้ยดังนั้น เราอยากได้มาเป็นของเรา เราไม่อยากได้เป็นของเรา มันก็เกิดความพอใจไม่พอใจเกิดความโกรธไอ้ความอยากได้ไม่อยากได้ก็คือความโลภนั่นเอง ธรรมะมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนแม้เรื่องเดียวกันเนี่ยนะมันมองออกมาได้หลายมุมและสรุปนะครับเป็นคำสอนที่แตกต่างกันแต่เนื้อหาทางธรรมชาติของมันจริงๆมันก็เป็นแบบนั้น ดังนั้นนะครับเวลาเราไปปฏิบัตินะครับตามทางของพ่อแม่ครูอาจารย์ องค์นี้สอนแบบนี้องค์นี้สอนแบบนี้องค์นี้สอนแบบนี้ท้ายที่สุดนะมันอยู่ภายใต้หลักคำสอนใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย มันอนิจจังทุกขังอนัตตา นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคงรูปคงทนไม่ได้ไปสู่รูปใหม่นะครับ แล้วทุกอย่างมันเกิดดับเร็วมากนะครับทีนี้ ไอ้การทำงานของจิตที่ผมย้ำเนี่ยว่ามันทำได้ทีละอย่างแต่ทำไมดูเหมือนว่ามันทำพร้อมๆนะครับมันทำพร้อมๆเพราะแต่ละอย่างเวลามันทำเนี่ยมันจะทำเร็วมาก ไอ้กิเลสเราที่มันเกิดจากความคิดเนี่ยมันจะเกิดมาเร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าเรามีสตินะครับ เราก็จะค่อยๆรู้มันแต่สติจะเกิดขึ้นได้นะครับแม้ทั่วๆไปเราจะมีสติอยู่แล้วนะครับแต่เราจะเห็นว่าเราจะมีความเผลออยู่เรื่อย ดังนั้นง่ายๆ นะครับป้องกันความเผลอเรียกสติให้มาเราก็รู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่ารู้สึกตัวเดินก็ให้รู้สึกนั่งก็ให้รู้สึกกินข้าวก็ให้รู้สึกอาบน้ำก็ให้รู้สึกทำโน่นทำนี่รู้สึกเพราะเวลารู้สึก มันก็ไม่ไปมีความคิด นะ พ่อแม่ครูอาจารย์บางท่านก็บอกดูลมหายใจอานาปานสติ การดูลมหายใจก็เป็นความรู้สึกตัวอย่างหนึ่งก็เวลาลมมันเข้ามากระทบมันเข้าลึกลงไปข้างล่างจนถึงช่องกลางท้องออกมามันก็คือความรู้สึกตัวในรูปแบบหนึ่ง นั่นเองครับ ย้ำนะครับ กิเลสไม่ใช่อุปสรรค มึงจะเกิดก็เรื่องของมึงเดี๋ยวมันก็ดับไปในระหว่างทางเราก็มุ่งเดินหน้านะครับ อานาปานสติหรือรู้สึกตัวไปภายใต้กรอบ หลักอันสำคัญของคำสอนพระพุทธเจ้าทีนี้นะครับ ไอ้ความคิดหรืออารมณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นอารมณ์มันก็คือความคิดนะครับ แล้วมันเกิดขึ้นเนี่ย ท่านผู้ชมกลับไปย้อนสังเกตได้เลย ว่าเวลามันเกิดขึ้น แม้เราไม่ทำอะไรมัน สักพักมันก็หายไปเอง แต่บางครั้งทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นยาวเป็นนาน เช่นความโกรธทำไมเนี่ยเราโกรธอยู่ทั้งวันซึ่งความจริงไม่ใช่ เพราะเราไม่ละเอียดเราไม่มีสติไปไตร่ตรองมันความจริงเราโกรธโกรธโกรธ เฮ้ยเราหันมาเห็นคนโน้น พูดคุยกันสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส แป๊บหายไปเลย แล้วสักเดี๋ยวพอนึกมันก็กลับมาอีก นี่แหละครับความจริงของมัน ในความหมายของคำว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป มันเป็นสิ่งชั่วคราวนะครับกิเลสเนี่ยมันเป็นสิ่งชั่วคราว เพียงแต่นะครับ มันถูกบันทึกเอาไว้นะครับเมื่อ เรา ไปสัมผัสกับมันในรูปรสกลิ่นเสียงที่ผมบอกแล้วอาการก็คือ เฮ้ยรู้แล้วเป็นแบบนี้ชอบไม่ชอบเฉยๆแล้วเราก็จำมันไว้แล้วก็สัมผัสมันไว้แล้วมาสันดาปเอากับกรณีที่อุปทานของตัวเรามันก็เกิดเป็นประเด็นขึ้น ทีนี้ เมื่อเรารู้แล้วเนี่ยนะครับว่ามันเนี่ยเป็นสิ่งชั่วคราว เราอย่าไปใส่ใจมัน เดี๋ยวมันก็หายไปเอง เราก็มุ่งหน้า เจริญสติของเราไป เจริญสติก็คืออะไรก็คือเรารู้ตัวทั่วพร้อม ทำไมรู้ตัวทั่วพร้อมก็เพราะจิตมันทำงานได้ทีละอย่าง พอจิตมันทำงานทางด้านความรู้สึกตัว นะ มันก็ไม่ไป ที่ความคิดนะครับทีนี้ไอ้วิธีการรู้สึกตัวเนี่ยครับเวลามันเป็นคำสอนเนี่ยผมเรียนย้ำว่าเวลาพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ประสบการณ์แต่ละท่านแต่ละรูปนะครับ ย้ำนะครับประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันท่านก็สอนไม่เหมือนกัน สรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอยู่จริงมันเป็นเพียงรูปแบบที่ประกอบกันขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็ แตกสลายแตกดับไปนะครับไปสู่รูปแบบใหม่ ทุกสรรพสิ่งไม่เว้น มีก็จิตเราเนี่ยครับ ร่างกายแตกดับโลกแตกดับแต่เมื่อติดอยู่ในระบบกรรม มันก็จะเวียนว่ายตายเกิด ไปตามกฎเกณฑ์ของสมมุติในภพภูมิ ทั้ง6ก็คือ เทวดา คน สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกดังนั้นนะครับ มามุ่งมั่นเรียนรู้คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปให้พ้น อย่ามาเกิดต่อไป มันไม่ใช่เป็นเรื่องยาก ทุกท่าน ทำกันได้ อย่าหวั่นไหว กับกิเลสปฏิบัติ สร้างสติ รู้ตัว ทำให้ไม่คิด และเวลาคิดนะครับก็ ถ้ามันเป็นเรื่องที่คิดและหลุดพ้นจากตัวตนมันเป็นเรื่องคิดเป็นกรรมกลางๆปกติไม่ได้มีปัญหา ย้ำนะครับเราทุกคนไปได้กิเลสไม่ใช่ปัญหา กราบอนุโมทนาครับ